หลังจากที่เราทนทุกข์ทรมานกับการเมืองที่โคตรจะล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่ามาตลอด 3 ปี และนายกทั้งหมด 3 คน ในที่สุดเราก็ได้เลือกตั้งใหม่กันสักที เย็ดแค่โคตรดีใจ พอกันทีกับเรื่องที่ต้องไปเป็นญาติกับเผด็จการเยี่ยๆที่กูไม่รู้จัก จะไม่มีอีกแล้วกับการบริหารน้ำท่วมที่หลวยถ้วยจนชาวบ้านทุกคนยกนิ้วให้ นิ้วเดียวกับคอที่แปลว่าครับอะจบสักทีกับนโยบายแจกเงินห่วยๆที่กูไม่เคยได้ ในที่สุดอำนาจก็จะกลับมาอยู่ในมือเรา สัปดาห์หน้าเราจะได้เลือกตั้งแล้วเว้ย แต่คราวนี้เราจะเลือกใครดีล่ะ นโยบายแต่ละพรรคแม่งก็มีเป็นล้าน ดีเบตกันแทบจะทุกวัน บางวันบ่อยกว่ากูแดกข้าวอีก นี่ยังไม่นับปราศรัยที่จัดบ่อยพอๆกับสรยุทธ์จัดข่าวประกันสังคม ใครมันจะไปเสพหมดวะ งั้นวันนี้ผมจะชวนคุณเอาเรื่องยากๆพวกนั้นออกจากสมองให้หมด แล้วมาตัดสินความน่าเลือกจากโฆษณาพรรคการเมืองกันดีกว่า แต่ด้วยความที่พรรคการเมืองไม่มีมากมายเต็มไปหมด ผมก็เลยขอเลือกมาเฉพาะพรรคใหญ่ๆ4พรรคละกัน และเหมือนเดิม คลิปนี้อัด1สัปดาห์ก่อนเลือกตั้ง ถ้าเกิดว่าพรรคไหนลงคลิปเพิ่มหลังจากนั้น ผมก็อยากจะบอกว่าพวกมึงลงช้าไปนะคราวหลังลงเร็วๆหน่อยนะมึง แล้วใครจะเป็นพรรคการเมืองที่ทำคลิปโฆษณาออกมาได้ดีที่สุด งั้นเรามาเริ่มจากพรรคประชาธิปัตย์กันเลยครับ พรรคประชาธิปัตย์ปล่อยโฆษณาออกมา3ตัวเว้ย ตัวแรกชื่อเปิดตัวทีมงานคนทำเป็นแคนดิเดตนายกพรรคประชาธิปัตย์ว่าง่ายๆก็คือคลิปแนะนำตัวผู้สมัครอารมณ์แชมเปี้ยนสปอตไลท์ประมาณนั้นแหละ แต่อันนี้จะเป็นถ้าเลือกกูแล้วจะได้คนนี้คนนี้คนนี้นะ พวกกูจะใช้ประสบการณ์มาทำให้คนไทยหายจนแน่นอน แค่นั้นแหละ น่าเบื่อมากไม่มีอะไรน่าสนใจเลย มาคลิป2กันเลยดีกว่า ชื่อ4เสาหลัก27นโยบายไทยหายจน เอาแอบเรียบโหลดนี่ มันก็จะอธิบายว่าตอนนี้คนไทยจน ลงทุนก็น้อย ทำงานก็ยังจน จนตั้งแต่เกิด แต่พวกกูจะใช้ความเทพของกูทำให้หายจนเอง มาแนวพระเอกขี่ม้าขาวเหมือนเดิม แต่คลิปที่3มีความน่าสนใจกว่าเยอะเลยเว้ย พอแม่งมาเป็นแอนิเมชันเลย ชื่อประชาธิปัตย์เปิดแคมเปญด้วยคลิปแอนิเมะล้างประเทศต้องใช้น้ำสะอาด ชื่อแม่งยาวชะมัดเนื้อเรื่องเกี่ยวกับปีศาจจะเอาเงินเทาแท้ มาโปรยในเมืองไทยให้กลายเป็นเมืองเทา แต่ก็มีฮีโร่เป็นแม่พระธรณีขี่ชอปเปอร์ตีนเปล่าไม่พอใช้ตีนเบรกด้วยนะ อย่าทำตามนะเด็กๆ ตีนเปิดได้เลย แล้วก็ใช้ AI ทำให้ส่วนหนึ่งของร่างกายแข็งเป็นลำ จากนั้นก็ชักขึ้นชักลงแบบ shotgun จนน้ำพุ่งออกมา ยิงน้ำสีออกขุ่นๆนิดๆใส่ปีศาจจนกระเด็นออกนอกโลกไปเลย แป๊บนะนี่กูอ่านแคมเปญจริงๆใช่ไหมเนี่ย จากนั้นก็โปรโมทเว้ยว่าล้างประเทศต้องล้างด้วยน้ำสะอาด น้ำมันก็คงสะอาดแหละ จิตใจกูแค่สกปรกแค่นั้นเอง จากนั้นพระแม่ก็โดน AI สาปให้เข้าไปอยู่ในโลโก้ของพรรคประชาธิปัตย์ตลอดกาล เห็นไหมน่าสนใจมาก พอๆกับดูแอนิเมะจากค่าย Maple Star เลยทำให้ถ้าคุณถามว่าผมให้คะแนนพรรคนี้สักเท่าไหร่ดี ผมก็จะให้สั กฟรีเลนเจมจูจิสุโนไคเซนละกัน ไม่ต้องถามเหตุผลครับ เรื่องแบบนี้ผู้ชายเขารู้กัน ต่อมาก็เป็นตาของพรรคเพื่อไทยพรรคที่มีคลิปโปรโมทนโยบายเยอะมากเมื่อเทียบกับพรรคอื่น ซึ่งหลายๆคลิปก็ออกมาแนวเฮฮาอารมณ์คล้ายๆดูคลิปพี่เอ็ด7วิแต่ production ตัดเลขศูนย์ออกไป2ตัวแค่นั้นเอง แล้วก็มีคลิปแนะนำตัวผู้สมัครเว้ย ซึ่งผมไปเจอคลิปหนึ่งในช่องของเพื่อไทย FC แม่งโดนเทพเจ้า YouTube ทำร้ายไม่ต่างจาก uncle อดีตหัวหน้าพรรคเลยเว้ย คลิปแม่งถูกตัดเพลงออกไปเฉยเลย
ชาวอำเภอปากช่อง ผมไม่ได้เพียงแค่มาขอคะแนน ผมมาขอโอกาสครับ
เฮ้ยพรรคของคุณที่รวยที่สุดอันดับ 11 ของประเทศไทย ไม่มีตังค์จ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลงเหรอ ไม่เอาดิกูสาล้อในคลิปคุณเซ็นตั้งเยอะ ถ้ารัฐบาลทำแบบเดียวกันกูก็ต้องเอาปี๊บคลุมหัวเหมือนกันนะเว้ย เอาเป็นว่าคลิปแม่งก็เลยต้องใช้ AI ของ YouTube ตัดเพลงประกอบออกเว้ย แล้วเกิดอะไรขึ้น พี่แกกลายเป็นคนจมูกบี้ไปเลย
ปากช่องบ้านเราพัฒนาได้มากกว่านี้ เราขอเพียงโอกาสให้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
โดน AI ทำร้ายจนน่าสงสารชิบหาย แต่ที่ผมว่าน่าสนใจกว่าคือเพลงของพรรคเว้ยเขาปล่อยออกมา2เพลง เพลงแรกชื่อเพื่อไทยทำได้ เป็นเพลงแนวคล้ายๆอาปะเจปะเจอของโรเซ่กับบูโนมา เนื้อหาประมาณว่าเพื่อไทยมีความสามารถนะเว้ย จะทำให้พวกมึงรวย ชีวิตดี ทำให้ประเทศไทยยิ่งใหญ่ ทำได้แน่นอน ยกเว้นเรื่องการซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้ลูกพรรค เรื่องง่ายๆแค่นี้เสือกทำไม่ได้ ซึ่งพอได้ยินเนื้อเพลงแบบนี้ก็สงสัยนะ แล้ว2ปีที่เป็นรัฐบาลทำไมประเทศไทยไม่เป็นตามเนื้อเพลงเลยวะ ถ้ารวยจริงป่านนี้ผู้สมัครคนนี้เขาเอาเงินไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงแล้ว ซึ่งนอกจากเนื้อเพลงที่น่ามองบนจนกลายเป็นอันเดอร์เทเกอร์แล้วอะนะ ผมมีคำถามอีกอย่างหนึ่งเว้ย คือมึงปล่อยคลิปเต้นมาทำไม มึงทำให้ใครเต้นตาม ถ้าอยากให้เด็กมันเต้นมันเต้นอาปัจจุปัจจื้อดีกว่า ก็จะเหลือนักการเมืองในพรรค แล้วถามจริง เต้นขนาดนี้มีใครในพรรคเต้นตามได้เหรอ บางคนเดินยังลำบากเลย จะให้มาเต้นเดาเอวแบบนี้กูแอบสงสารคนในพรรคเหมือนกันนะ ส่วนอีกเพลงเป็นเพลงที่ผมไม่อินที่สุดในบรรดาเพลงทั้งหมดที่ผมฟังในคลิปนี้เลยเว้ย ก็คือเพลงเบอร์ 9 อาจารย์เชน แม่งร้องว่ากูรักอาจารย์เชนมาก อาจารย์เชนเก่ง จะมาแก้ปัญหาให้คนทั้งชาติได้ กูอยากเป็นแฟนอาจารย์เชนจังเลย เงียนโว้ย เงียนจริงๆ อะไรประมาณนี้ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ผมไม่อินเพลงนี้แม่งง่ายมากเลยเว้ย คือ จะพูดยังไงให้มันฟังดูดีวะ กูไม่ได้อยากเย็ดตูดโนบิตะอะมึง กูชอบเดลชิซุกะ ไม่ได้ก็ใจโกก็ได้ไอ้เหี้ยโดเรมีกูก็เอาอะกูไม่ได้มีรสนิยมทางนั้นน่ะทำให้เพลงนี้ผมคล้อยตามไม่ได้จริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคนที่แต่งเพลงที่มีเนื้อร้องว่าอยากเป็นแฟนอาจารย์เชน เพราะอาจารย์เชนทั้งหล่อ ยิ้มสวย หุ่นดี จะยืนจะนั่งก็ดูเท่ไปหมด คือณัฐวุฒิใสเกลือเว้ย คุณลองจินตนาการดูนะ สมมติว่าคุณชื่อเอละกัน เมื่อวันหนึ่งคุณต้องลงสมัครเป็นประธานนักเรียน เพื่อนร่วมห้องคุณก็เลยให้พี่บ้าวชาวใต้ที่ซิ่วซ้ำชั้นเป็น10 ปีมาแต่งเพลงให้ แล้วให้เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งร้อง แต่เนื้อเพลงแบบไอเอมันหล่อมันเท่เรียนก็เก่งหุ่นก็ดี อยากเป็นแฟนมันจังเลยเว้ยจะว่าไปมันก็เป็นพอสารภาพรักซีรีส์วายที่โอเคเหมือนกันนะ เอาไหมถ้าคุณถามว่าผมได้คะแนนพรรคนี้สักเท่าไหร่ดี ผมก็จะให้สั บุพเพสันนิวาสเต็มเอ๊ะบุพเพสันนิวาสรีเมคออกมาเป็นซีรีส์วายเหรอ คือก็เข้าใจแหละว่าตั้งใจจะไม่วายตั้งแต่ต้น แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นวายได้ไงก็ไม่รู้อ่ะพรรคที่ 3 ก็คือพรรคประชาชนเว้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปดูคลิปในช่องของพรรคคุณจะเจอแต่พวกอะไรน่าเบื่อน่าเบื่ออย่างคลิปปราศรัย หรือคลิปแถลงนโยบายอะไรพวกนี้ ยกเว้น 2 คลิป ก็คือคลิปที่ชื่อผีรักทุกเธอ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับหาเสียงเลย เป็นคลิปเล่าเรื่องผี แล้วตบด้วยเทงใส่ชุด Ghostbuster ถือ proton gun มาบอกว่าพรรคตังค์หมดแล้ว ขอตังค์หน่อย ซึ่งเอาจริงๆผมชอบนะ แม่งแปลกแบบคาดไม่ถึงดิ ยกเว้นเทงที่พากย์เสียงได้แข็งมากเล่าเรื่องผียังไงให้เสียงเหมือนตอนสัมภาษณ์กับนายอาร์มวะ กูละเหลือจะเชื่อจริงๆ
กำลังฟังเรื่องเล่าจากทางบ้าน เขาก็คิ้วกระตุก เสียงจิ้งจกร้องทัก แล้วจู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้น
อีกคลิปหนึ่งชื่อประตูสู่อนาคต เป็นคลิปเกี่ยวกับว่าแต่ละคนเลือกเปิดประตูที่ตัวเองชอบ มีเด็กคนหนึ่งอยากเปิดประตูสีส้ม แต่ก็เปิดไม่ได้เพราะมีมืออีกฝั่งหนึ่งยันไว้อยู่ แต่สุดท้ายก็ได้พลังจากคนที่มีความคิดเดียวกันเปิดได้สำเร็จ แล้วก็บอกว่าอนาคตอยู่ที่มึง เลือกกูซะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งถึงแม้แม่งจะตรงกับสิ่งที่พรรคต้องการจะสื่อนะ แต่มันยังไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเว้ย ซึ่งความเป็นจริงแล้วผมหาผิดที่ต่างหาก เพราะเพจแม่งไม่ได้อยู่ในเพจของพรรค แต่อยู่ในเพจของสมาชิกพรรคเขต 3 นครราชสีมาชื่อสุทธสิทธิ์พทธศักดิ์หรือสสแม็กกี้ที่ทำคลิปละครสั้นแนวตั้งแนวคุยคนเดียว ซึ่งเนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าชาวบ้าน2คนนั่งคุยกันเกี่ยวกับปัญหาชีวิต จากนั้นก็แทรกนโยบายพรรคเข้าไปแก้ปัญหา แล้วก็จบคลิปว่าโหวตให้กูด้วยนะพร้อมกับใช้เพลง VR จากวันพีซประกอบ เฮ้ย ใช้แล้วไม่โดนลิขสิทธิ์ได้ไงวะ ไปสอนพี่คนนี้เขาหน่อยดิ แต่คุณรู้ไหม อะไรโง่ๆแบบนี้สึกเป็นคลิปที่สนุกที่สุดในบรรดาคลิปเลือกตั้งทั้งหมดของปีนี้เลยเว้ย ถึงแม้มันจะดูโคตรถูกถึงขนาดเอาไม้ม็อบมาใส่หัวมีอยู่ตอนนึงเอาโมคุจินมาแสดงพรรคนี้แม่งรักธรรมชาติมาก ถึงขนาดเอาหินกับต้นไม้มาแสดงละครด้วยเลย แต่ด้วยการเขียนบทที่เป็นธรรมชาติ การแสดงที่ดี แค่คนเดียวนะ แล้วการใช้ของรอบตัวมาเป็น prop อย่างโคตรครีเอทีฟแบบหนังอินดี้ทำให้ผมคิดว่านี่คือสื่อการเลือกตั้งที่ออกมาดีมากๆ ไอความเพี้ยนเพี้ยนเบียวเบียวแหวกแนวไม่เหมือนใคร แต่ดูสนุกและสื่อข้อความมาได้ชัดเจนแบบนี้นี่แหละ ที่ผมอยากได้ทำให้ถ้าถามว่าผมจะให้คะแนนพรรคนี้สักเท่าไหร่ดี ผมก็จะให้สักธนาธรแสดงละครเต็มธนาธรร้องเพลงแล้วกัน ทำไมมันเทียบเท่ากันวะอ่ะเปลี่ยนเป็นเทงก็ได้ เปลี่ยนเป็นไอติมแล้วกัน เชี่ยทำไมไม่ดีขึ้นเลยวะ เอาปิยบุตรเอาเป็นเต็มไอร้องเพลงก็ได้ ชิบหายไม่ได้ต่างเลย และพรรคสุดท้ายก็คือพรรคภูมิใจไทย ที่ผมขอท้าทุกคนเลยนะ คุณกด pause คลิปนี้แล้วลองไป search ชื่อภูมิใจไทยใน YouTube เว้ย คุณไม่มีทางหาช่องแม่งเจอ รู้ไหมผมหาเจอได้ไง ผมเข้าไปในเว็บแม่ง แล้วบังเอิญกดผิด ไปกดดูบทความมั่วๆสักอันหนึ่งแล้วเอ้ย นี่มันคลิปอัปโหลดจาก YouTube นี่หว่า แต่พอเจอเท่านั้นแหละ กูว่ากูไม่เจอดีกว่า ผมไม่ได้หมิ่นนะ แต่สำหรับช่องที่เป็นอดีตพรรครัฐบาล และพรรคของอดีตนายกแล้ว ช่อง YouTube แม่งกระจอกสัตว์ คนกด sub แค่ 2,000 กว่า แถมคลิปล่าสุดที่อัปโหลดมีคนดูกี่คน โอ้แค่นี้ คลิปมันแย่มากขนาดเกณฑ์คนในบ้านมาดูยังทำไม่ได้เลยเหรอ แต่พรรคนี้มีวิธีโปรโมท media ที่ไม่เหมือนใครอย่างหนึ่งเว้ย คือนอกจากจะแชร์คลิปลง YouTube TikTok Facebook แล้วอะนะ พรรคมันยังแชร์ลง Google Drive ให้เราดูอีกเว้ย กูเลยอย่างชอบ ไม่ต้องไปหาแซะที่ไหนเขาเอามาเสิร์ฟให้เลย ซึ่งเขาก็ทำมาทั้งหมดโอ้3เพลงเลยเหรอ แบ่งให้พี่เขาใช้สักเพลงหนึ่งได้ปะเพลงแรกและเพลงหลักในการหาเสียงครั้งนี้เลยนะ เป็นเพลงที่เอาเพลงเลิกแล้วค่ะ มาแต่งใหม่ชื่อเลือกแล้วค่ะ แล้วก็อาภาพรคนเดิมมาร้องเลย เนื้อเพลงจะเกี่ยวกับว่าเราเลือกแล้วนะว่าจะโหวตคนนี้ไม่เลือกพรรคอื่นแน่นอน เพราะเขาเป็นคนดี แก้ปัญหาเก่งอะไรก็ว่าไป ซึ่งด้วยความที่นักร้องเป็นอาภาพรอ่ะเขาสุดยอดอยู่แล้ว ผมเลยไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น ก็เลยเป็นเพลงที่2เลยละกัน ที่แต่งโดยพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค แล้วร้องโดยสุเมธจากสุเมธแอนเดอร์ปังเว้ย ซึ่งเพลงนี้มีความแปลกอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่เพลงนี้มีการอัปโหลด ชื่อเพลงแม่งจะไม่เหมือนกันเลย มันเหมือนจะชื่อว่าความรักชาตินะ เอ๊ะหรือมันชื่อแคมเปญหาเสียงภูมิใจไทยวะ เฮ้ยแต่อันนี้เขียนชื่อภูมิใจไทยเฉยๆเลยนะ หรือกูควรจะเชื่ออันนี้วะว่ามันชื่อพูดแล้วทำเอาแต่อันนี้เขียนพูดแล้วทำ plus สรุปชื่อเพลงอะไร แต่งเพลงแล้วลืมแต่งชื่อเหรอ ที่นี่เนื้อเพลงแม่งจะอารมณ์พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่พูดแล้วทำนะ เลือกมาลุงลุงป้าป้ามีชีวิตที่ดีแน่นอน แต่เพลงแม่งมีส่วนผสมของสารกล่อมระบบประสาทและสมองมาก เพราะเพลงที่มีความยาวประมาณ2นาที30วิแม่งร้องคำว่าภูมิใจไทยทั้งหมด 25 ครั้ง แค่ท่อนฮุกอย่างเดียวก็มีคำว่าภูมิใจไทย6ครั้งแล้วว่ะ และแม่งวนท่อนฮุกอยู่4รอบ คือเข้าใจว่ามันเพลงโปรโมทโฆษณา มันต้องย้ำแบรนด์บ่อยๆ แต่มันก็บ่อยไป แต่งมาไม่สงสารคุณที่ต้องนั่งฟังบนรถแห่ทั้งวันเลย นี่ฟังแค่3รอบก็อยากจะหยอดหูด้วยปูนซีเมนต์แล้วเนี่ย เพลงที่3เป็นเพลงที่ผมมีปัญหามากที่สุดเว้ย ก็คือเพลงชื่อพ่อแม่สอนมาดี แต่งโดยพี่ดี้คนดีคนเดิมนั่นแหละ ซึ่งถ้าคุณอยากจะฟังเพลงนี้ตอนนี้ คุณต้องฟังผ่าน Google Drive เท่านั้นเว้ย เป็น Exclusive Content ที่เหมาะกับคำว่าของดีเฮียเก็บไว้ดูเองเถอะมากๆ เนื้อเพลงมันจะเกี่ยวกับพ่อแม่กูสอนกูมาดี ให้กูภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในชาติ ภูมิใจในความดี ภูมิใจไทย อะไรประมาณนี้อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะสอนลูกเป็นคนดี เราต้องสอนอะไรบ้างล่ะ นอกจากที่พูดไปเมื่อกี้แล้วอะนะ ก็จะมีเก็บผ้าห่มอ่ะอันนี้คลาสสิกจำหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งสำหรับพรรคที่หาเสียงด้วยการโหนทหารที่ทำรัฐประหารว่ารักลุงตู่อย่าลืมเลือกลุงหนูด้วยนะ
ขอคะแนนคนรักลุงตู่ ให้ลุงหนู
คำนี้ไม่ค่อยน่าเอามาสอนเด็กๆเท่าไหร่ว่ะแล้วก็ให้ภูมิใจคนในบ้าน ถ้าพ่อกูเป็นเทานี่กูต้องยืดอกภูมิใจด้วยปะเกรงใจกันและกัน ตอนแอบแก้เรื่องสวกูก็อยากจะให้มึงเกรงใจกูเหมือนกันนะ ภูมิใจในโรงเรียน ไม่ใช่ว่าช่างกลตีกันเพราะเหตุผลนี้หรอ ตั้งใจเรียนมหาลัย เหตุผลนี้ทำเพื่อนกูโสดตอนแก่หลายคนเลย และผูกพันในที่ทำงาน ซึ่งพอเอาทุกอย่างมารวมกันปุ๊บ แม่งกลายเป็นอะไรรู้ปะบอร์ดประกันสังคม แม่งมีครบทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้เลยเว้ย ภูมิใจในชาติที่ชัดเจนมาก ขนาดตัวเองโดนด่ายังเอาความภูมิใจตรงนี้มาเป็นโล่ป้องกันตัวเองเลย ผูกพันในที่ทำงานก็สุดๆ รักมากขนาดที่ว่าใครจะเข้าไปแก้ไปเปลี่ยนอะไรนี่ไม่ได้เลย ชัดสุดคือภูมิใจในสิ่งที่มันคิดว่าดี ภูมิใจจนทวงบุญคุณพวกกูเลยเย็ดแม่พ่อแม่สอนมาให้สรยุทธ์หมกมุ่นได้ทุกวันแบบนี้ บอกเลยว่าถ้าคุณถามผมว่าผมได้คะแนนพรรคนี้สักเท่าไหร่ดี ผมก็จะให้สักสื่อเฮงซวยเต็มจำใส่กะโหลกไว้ละกันจำไว้นะครับทุกคน นี่คือตัวอย่างของคนที่พ่อแม่สอนมาดีครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการยุบสภามันปุ๊บปั๊บเกินไปหน่อย ผลงานของหลายๆพรรคก็เลยดูเผาไปนิดนึง ยกตัวอย่างเช่นคลิปแอนิเมชันของพรรคประชาธิปัตย์อ่ะ โอ้โห AI น่าเกลียดสัตว์ กับคลิปของพี่คนเนี้ย หาเพลงได้ยากก็ไม่รู้ ด้วยความที่ปกติเราจะได้เห็น production ที่สูงกว่านี้ทำให้รู้สึกว่าการเลือกตั้งคราวนี้มันมีความจืดไปนิดนึง ยกเว้นพรรคพี่เต้นะ คอนเทนต์มึงก็แซ่บเกินไอ้เหี้ยแต่ละอย่างที่พูดมาคนไข้ศรีธัญญาบางคนยังไม่กล้าพูดเลย ไม่ได้บอกว่าขายฝันนะ แต่ผมว่าทางเดียวที่นโยบายมันจะเป็นไปได้ก็คือต้องแจกกาวคนละกระป๋องเท่านั้นน่ะ ส่วนถ้าคุณถามว่าใครเป็นพรรคที่ทำคลิปดีที่สุดแล้วล่ะก็ผมก็จะตอบว่าผมไม่บอกหรอก บอกไปไม่ถูกใจใครผมก็โดนตีนดิ แต่จริงๆดูจากคะแนนที่ผมให้ก็น่าจะเดาๆกันได้ไม่ยากแล้วละมั้ง ชัดซะขนาดนี้ และสุดท้ายเลือกตั้งคราวนี้นอกจากจะโหวตผู้สมัครกับพรรคแล้ว เราต้องโหวตประชามติรับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญด้วยนะ เราจะได้บัตรมา3ใบ ใบสีเขียวเอาไว้กาคนที่เราชอบ ใบสีชมพูเอาไว้กาพรรคที่เราเชียร์ และบัตรสีเหลืองเพื่อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในการแก้รัฐธรรมนูญ อย่าถามว่าทำไมมันดูยุ่งยากจัง กกต.เนี่ยแหละคือหนึ่งในเหตุผลที่กูกาเห็นชอบ คุณเห็นคลิปการหย่อนบัตรที่ผมใช้ปะคลิปพวกนี้มาจากช่องของกกต.เว้ย เป็น MV ของพี่มอสที่ชวนคนมาเลือกตั้ง แล้ว MV สวย เอ็กซ์ตร้าเยอะ ดูมีการลงทุนมากกว่าเพลงโฆษณาที่เราดูมาทุกพรรคเลยถูกปะแล้วคุณดูยอดวิว แม่งกระจายคนดูได้แค่ 2,000 นี่ยังไม่นับเรื่องปัญหาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า และไม่เคยเจอซื้อเสียงทั้งที่สัญญาณชัดสัสๆพูดออกมาได้เตรียมเงินซื้อเสียงได้แต่ห้ามแจกทำงานกันอย่างกับใช้ส้นตีนแบบนี้ คิดว่ามันควรจะอยู่เหมือนเดิมไหมล่ะ ต่อให้ต้องกัดนิ้วใช้เลือดกาเห็นชอบกูก็ยอม เจอกันที่คูหาวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย